สวัสดีค่ะพ่ออิน
แม่แอนน้องเกรซ น้องกาย
ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Garden by the Bay นะตอนนี้เขามีเทศกาลอะไรคะ
ใช่ค่ะ Christmas Wonderland ค่ะ
Wonderland นะคะซึ่งเห็นไหมฮะ แสงไฟค่ะ
แสงสีตระการตามาก
เขาบอกว่ามีช่างจากอิตาลีนะฮะ
เป็น craftsman นะคะ
มาบินมาทำตั้ง 13 วันมีกิจกรรมเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ตอนนี้ด้านหลังเราคือ Mirror Maze นะคะ หรือว่าเป็นเขาวงกต
เขาวงกตกระจกค่ะ
แล้วติดไฟสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันดีกว่าค่ะ
ไปดูกัน เฮ้ยใครอะหน้าตาคุ้นๆเอามา อ๋อ และแล้วข้างในมันก็คือมีต้นคริสต์มาสหนึ่งต้นค่ะ โอเคแต่สวยนะตรงเนี้ย
Can use as a neck pillow or baby bolster.
นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรคะเกสบอกหน่อยค่ะ
เป็นแบบว่า
เขาทำมาจากถุงเท้านะเนี่ย โอ้ น่ารักเลย งาน handcraft ค่ะ กี้นะกายหน้าเป็นตูดเลยตอนนี้ได้ลูกโป่งนะดูหน้ากายดูหน้ากายตอนนี้ <laughs> เอ้ยมีลูกโป่งเอ้ย
ตื่นเลย เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกใจเย็นๆเดี๋ยวแตกเดี๋ยว
โดนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีแล้ว นี่นะคะเรากำลังจะไปเจอใครรู้ไหม
ซานต้า
ซานตาคลอสค่ะไปดูกันค่ะ
ซานต้าของนี่ตังไม่
มองกล้องถ่ายรูป เราตอนนี้เราเจอฝนนะ
ใช่ค่ะก็จะบอกว่าสนุกสนานมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวสนุกสนุกแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่ Garden by the Bay ค่ะ
กับกิจกรรมคริสต์มาส Wonderful นะคะ Wonderful Land โทษทีอ่ะนะคะก็วันนี้ลาไปก่อนแต่ว่าคลิปยังไม่จบนะเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ
เลยค่ะ
ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย